สวัสดีครับชาว Brother และนี่คือคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับ Tattoo Saint นักบุญรอยสัก ตลอดระยะเวลาที่เราทำช่อง Tattoo Brothers สักแต่พูดเข้าสู่ปีที่ 5 เนี่ยก็มีคน DM หาเรามากมายเลยนะครับ เกี่ยวกับปัญหาต่างๆ ในเรื่องของรอยสัก และนี่แหละครับคอนเทนต์ใหม่ของเราจะช่วยคุณได้แน่นอนเลยนะ และนี่คือเคสแรกของเรานะครับกับน้องแบม SSPP ครั้งนั้นเนี่ยเราไปสัมภาษณ์น้องแบมโดยไม่รู้เลยว่าเธอเนี่ยมีอาการของโรคซึมเศร้าอยู่มีอยู่วันหนึ่งผมก็ทักน้องเข้าไปนะ อยากจะถามว่าน้องเขาเป็นยังไงบ้าง มันก็ตามข้อความนี้เลยครับ
ในไลน์ที่เราคุยกันเนาะว่าแบบ อาการแบมอะไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่มากนักด้วยความที่แบมเจออะไรแย่ๆมาติดกันแบบค่อนข้างแบบคือมันเจออะไรแย่ๆที่มัน ในระยะเวลาที่มันติดกันมาเกือบประมาณปี2ปีอะไรประมาณนี้มันเลยทำให้แบบอาการมันไม่คงที่แล้วมันก็ไม่ดีขึ้นเลย สิ่งรอบข้างหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่แบบทำให้ อาการอะมันไม่ดีขึ้นด้วยอันนี้ก็คือเป็นอีกเหตุผลหนึ่งซึ่งอาการตอนนี้เอาจริงๆก็แม่งเหมือนแบบดิ่งที่สุดในชีวิตที่เคยเป็นมาแล้วเพราะว่าแบมอะอย่างที่แบมเคยบอกไปว่าแบมเคยคิดที่จะจบชีวิตตัวเอง
ผมก็เลยคิดว่าเราอยากจะทำคอนเทนต์นี้แหละ Tattoo Saint กับน้องเป็นคนแรกจะได้รู้ว่าเราสามารถช่วยอะไรน้องเขาได้ ผมก็เลยนัดเข้ามาที่บ้าน เดี๋ยวนัดน้องแบมมาไว้ หลังจากที่เราไลน์คุยกัน เดี๋ยวแบมมาละ แป๊บหนึ่งเมื่อกี้โทรมาเรียบร้อยว่าใกล้ถึงแล้ว แบม
สวัสดีค่ะพี่ปอ
สวัสดีครับ <laughs> หนาวยังไง ต้อนรับเข้าสู่ Tattoo Brothers House
ค่ะ
ครับ เชิญเลยจ้ะแบม เป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะพี่ปอ
สวัสดีสวัสดี ไม่เจอกัน
หลายเดือนอยู่
ใช่ไหม
ใช่
ตั้งแต่ช่วงเราเจอกันล่าสุดตอนนั้นช่วงแบบโควิดพีคๆเลยนะ
ใช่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 มั้งนะหนูก็จำไม่ค่อยได้เพราะว่าแบบ ความจำแม่งหาย
ความจำไม่ค่อยดีนะ
<laughs> ใช่ไม่ดีหลงหลงลืมลืมเป็นคนแก่ไปแล้วตอนนี้
เฮ้ยโอ้โหเพิ่งไปจัดมานี่หว่า
นี่ยังไม่หายยังไม่หาย
ไหนดูดิไหนดูเอาวางไว้นี่ ดูหน่อย
ยังไม่หายดีเลยเหมือนเดิมคอนเซปต์เดิมเลยที่เราเคยสักที่เราเคยคุยกันไว้กะโหลก
เฮ้ยแต่สวย นะ แล้วอันนี้หมายความว่าไงอ่ะ
ก็เหมือนเดิมเลยหนูชอบอะไรที่มันแบบเป็น dark dark อยู่แล้วไงด้วยความที่แบบว่าเฮ้ยเรามาแนวกะโหลกทั้งขนาดนี้แล้วอะ ก็เน้นไปทางนี้เลยแล้วกันอันนี้ก็เหมือนเดิมชื่อแบมเนี่ย SSPP แต่แค่แบบว่าทำฟอนต์ให้มันดูแบบว่า คืออยากทำเป็น OG Blackwork เหมือนข้างนี้
เอ้ยแต่ว่าข้างนี้แบบว่าสวยเลยนะกะโหลกด้านนี้
แต่ OG Blackwork จริงๆแล้วมันต้องเป็นแบบนี้
แต่โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราพูดถึงในเรื่องของงานสไตล์งานศิลป์เราชอบไหนมากกว่ากัน
มันชอบทั้งหมดเพราะว่าถ้าไม่ชอบบางคงไม่สักแล้วเราเรียนไปแล้ว
เฮ้ยเอางี้ คือที่อยากจะเรียกน้องมาคุยวันนี้เพราะว่าอย่างที่เราคุยกันในไลน์อะ
อ่าค่ะ
นะว่าอาการของเราก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะช่วงหลังอะ
อืมใช่ คือ หลักๆเลยแบบแบมน้อยแบมย้ายกลับมาอยู่บ้าน
เออ
แล้วแบบคืออย่างที่เคยบอกไว้ว่าแบมอะปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่ป่วยมันเพราะว่าเรื่องที่บ้านด้วยแบบบางทีแบมเป็นคนที่
อืม
ไม่ชอบพูดเรื่องต่างๆให้ที่บ้านรู้เพราะว่ากลัวเครียดเราเก็บไว้เองดีกว่าโอเคกว่าอะไรประมาณนี้
อืม อืม อืม
ก็เลยเก็บไปเก็บมาจนกลายมันเป็นระเบิดแล้วทุกวันเนี้ยเขาอะพยายามปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้เราเพื่อแบบให้เราดีขึ้นนะพยายามแบบปรับความเข้าใจเกี่ยวกับโรคไบโพล่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรต้องรับมือยังไงกับเรื่องนี้อะไรประมาณเนี้ยแต่ด้วยความที่แบมก็ไม่อยากเขาเป็นห่วงอยู่ดีอะ
อืม อืมอืม อืม
พอเขาแบมมาอยู่บ้านก็กลายเป็นว่าอึดอัดอึดอัดที่แบบจะต้องเราแสดงความรู้สึกที่เราอยากรู้สึกไม่ได้จะร้องไห้ก็ร้องไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยนึกออกไหม
เออ
จะแบบจะออกไปข้างนอกจะออกนู่นไปนี่ก็ทำไม่ได้เพราะเขาก็ต้องไปด้วยตลอด
คือเขาอะความที่เขาเป็นห่วงเรามากอะแต่ว่าวิธีการที่เขาจัดการกับเรามันอาจจะเป็นวิธีการที่
ใช่
เรามีความรู้สึกเราไม่ชอบเราอึดอัด
ใช่ด้วยความที่เขาอาจจะไม่เข้าใจ100%คือบางคนเขาอาจจะแบบว่าพ่อแม่อยู่ด้วยแล้วอุ่นใจแต่แบบ
เออ
ของแบมคือพ่อแม่เขาไม่ใช่ safe zone ของแบมนะนึกออกไหม คือไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีแต่แค่เรารู้สึกว่าเราเป็นห่วงเขามากกว่าถ้าเขาต้องมาเห็นอะไรแย่ๆ
อืม โอเคเข้าใจละ
ที่มันเกิดขึ้นกับแบมอะไรประมาณนี้
เคยเล่าให้เขาฟังป่ะล่ะว่าเออสิ่งที่แบมอยากจะให้เขารับมือกับแบมอะมันควรจะต้องเป็นยังไงอะ
คือเรื่องนี้คุณหมอเขาจัดการเรียบร้อยหมดแล้ว
คือเคยเรียกเคยแบบว่าเอาคุณพ่อคุณแม่ไปนั่งคุยกับหมอเลย
หมอเรียกเข้าไปคุยเลยเพราะตอนนั้นหนู admit ไง ใช่แล้วหมอก็เรียกทั้งครอบครัวเข้าไปคุยเลยว่าแบบต้องทำยังไงกับแบมบ้างอะไรประมาณเนี้ยแต่ซึ่งก็พ่อแม่เขาเป็นห่วงเขาก็จะแบบว่ามาจู้จี้จุกจิกถามกินนู่นกินนี่อะไรประมาณเนี้ยใช่ประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อโอเคเข้าใจเข้าใจเพราะเป็นเราเราก็คงเป็นเหมือนกันแหละใช่ป่ะถ้าลูกเราแบบว่าไม่สบายเราก็คงจะแบบพยายามดูแลให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
หนูอาจจะมั่งอาจจะใช่ อืม ใช่ แล้วคือแบบช่วงนี้ที่แบบเดือนที่แบบหนูแบบพีคๆจัดๆเลยหนูโดนค่ายาไปเดือนเดียว100,000แบบสุดแบบสุดเลยอะเดือนที่แล้วเอง
อ๋อเหรอ
เครียดแบบโคตรเครียดจนแบบไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแบบหาทางออกไม่ถูกเพราะว่ายามันต้องกินทุกเดือนเนาะทำไงได้อะเราก็ต้องซื้อ
อืม อืม เออ
มันก็เลยแบบอาการเลยแย่ลงไปอีกเพราะว่าเราเครียดสรุปว่ากลายเป็นหาเงินมา
เออ อืม
เพื่อเอาไปจ่ายค่ายาอย่างเดียวเลยอะไรประมาณเนี้ย
อืม ไม่ละแล้วนะทุกวันเนี้ย การรักษาของเรากับหมออะมันถึงไหนแล้วอะหมอเขาว่าไงบ้างอะ ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับแบมอะ
คือแบมมาต้องช็อตไฟฟ้าอย่างที่บอก
อืม
นี่แหละคือทางออกทางเดียวตอนนี้เพราะยาเพิ่มไม่ได้แล้วเพราะมันตัวเล็กมันผอมไง แบมกินยาเยอะวันนั้นลองกินยาไปเพิ่มจะชักอะกินยามากกว่านี้ไม่ได้แล้วก็คือทางเดียวก็คือต้องไปช็อตไฟฟ้าอย่างเดียวเลย
อืม แต่ว่าชอยฟ้ามันใช้เงินเยอะนะใช่ไหมหรือว่า
ใช่ทุกอย่างค่าใช้จ่ายสูงหมดทุกอย่างไม่ว่าจะยาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างเลย
เออ
มันเลยแย่ไม่รู้มันจะดีขึ้นได้ยังไง
อื และไอ้ที่เราคุยกันเรื่องแบบอันนี้คือเรามาคุยเรื่องมุมของรอยสักแล้วกันนะเพราะว่าในเรื่องของหมอจริงๆแล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยแบมได้ตรงไหนได้บ้างอะไรเงี้ยแต่เรื่องรอยสักที่เราคุยกันว่าแบบแบมมีความรู้สึกแบมมันเป็นส่วนหนึ่งที่มันขัดแย้งกันอยู่อะ
อืม
ตอนที่เราสักอะมันอันไหนวะที่เราคุยกันอะ
อืมอืม อันนี้
อันนี้เออ
อันนี้คือตอนนั้นอ่ะมันยังแรกๆอยู่อาการป่วยมันยังแบบไม่หนักมากเท่าไหร่คือยังพอควบคุมได้ลายเนี้ยคือก็ไปเจอตามไอ้เน็ตทั่วไปแหละแล้วแบบรู้สึกว่ามันยิ้มแบบยิ้มเหมือนแบบเหมือนปีศาจอ่ะเหมือนแบบรับมือได้หมดไม่ว่าจะเรื่องดีเรื่องร้ายเรื่องอะไรแล้วแต่แบบเฮ้ยรับมือได้แน่นอนมันแบบ
อืม อืม อืมอืม
ยังไงเราก็ต้องรับมือไหวอ่ะเหมือนแบบตอนนั้นอ่ะเหมือนหลอกตัวเองแต่ตอนนั้นอ่ะไม่รู้ว่าหลอกตัวเองคือเราคิดว่ารับมือได้
อืม
เราป่วยขนาดนี้เราทำงานเราเรียนไปด้วยทุกอย่างเรามีหมดทำไมเราจะรับมือไม่ได้แค่ป่วยแค่นี้เองอะไรประมาณเนี้ยก็เลยสักไว้เตือนใจตัวเองแต่พอเวลาผ่านไปเข้าโรงพยาบาลออกโรงพยาบาลนอนแอดมิดอะไรเงี้ยกลับมารู้สึกว่าพอเห็นมันอะเพราะว่าตำแหน่งที่สักอะตรงเนี้ยมันเห็นตลอดเวลา
อืม อืม
แล้วพอ นานๆวันผ่านไปเนี่ย3 ปี4 ปีแล้วพอกลับมามองมันจริงๆจังๆดูว่าเอ้า ที่ผ่านมาหลอกตัวเองมาตลอดเลยนี่หว่าจริงๆแล้วแบบเป็นคนที่แบบรับมืออะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับเรื่องป่วยพวกเนี้ยไม่เคยรับมือได้เลยแบบเป็นคนที่แบบกลายเป็นว่าเห็นรอยสักเนี้ยแล้วแบบเหมือนแพนิคอะแบบไม่อยากเห็นอะเห็นแล้วรู้สึกว่ามัน
โอเค
เหมือนมันกด
มันเหมือนตอกย้ำเข้าไปอีก
ใช่แล้วมันก็เหมือนกดดันแล้วมันดันเป็นจุดที่แบบเราทำอะไรมันก็เห็นอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณเนี้ยแบมก็เลยแบบค่อนข้างที่ถ้ามันลบออกไปได้ก็อยากจะลบออกไป
เออ อย่างที่พี่บอกอะคือพี่ทำคอนเทนต์อันเนี้ยขึ้นมาเนี่ย Tattoo Saint นักบุญรอยสักเนี่ยคือมันจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรอยสักเพราะว่าตั้งแต่เราทำช่องมาก็จะมีคนที่แบบว่า DM มาหาเราตลอดถึงปัญหานู่นปัญหานี้เรื่องปัญหารอยสักเก่ามั่ง
อือฮึ
มาคุยถึงเรื่องรอยสักใหม่บ้างอะไรเงี้ยไม่เจอช่างที่ถูกใจนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่า
อืมอืม
พี่คิดว่าไอ้คอนเทนต์แรกที่เราอยากจะทำเนี่ยพี่ก็อยากจะแบบมีอะไรที่สามารถที่จะช่วยแบมได้บ้างก็อยากจะช่วยอะเนาะ
อืมอืมค่ะ
เราก็คิดว่าอ่ะก็คงช่วยเรื่องรอยสักแล้วกันอันเนี้ยแบมสนใจว่าจะไปคุยกับช่างเก่งๆไหมอาจจะทับไปเลย หรือว่าในใจตอนนี้แบมอยากจะทำอะไรกับมันอะ
ลบไปก่อนนะลบได้ไหม
ลบใช่ปะ
ใช่พี่ปอพอแบบมีไหม
คือพี่อะเคยพาเจ๋งอะไปลบ
อ่าค่ะ
คือทางเจ๋งบิ๊กแอสใช่คือกังนำคลินิกอะเขาเป็น
พี่เจงพี่แอดเหรอ
partner กับเรา
อ๋อ
เวลาแบบว่ามีเคสอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามที่จะแบบว่าช่วยเหลือสนับสนุน
อือฮึ อืม
เราตลอดในเรื่องของแบบถ้าเรามีปัญหาเรื่องลบเนาะลบรอยสักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลบไปเลยหรือว่าลบแล้วก็จะสักทับอะไรเงี้ย
อ่าค่ะ อ่าค่ะ
แบมแน่ใจนะว่าอยากจะลบ
แน่ใจก็หนูเล่าให้หมดแล้วไงว่าหนูเห็นมันแล้วหนูแบบ
อืม โอเคโอเค
รู้สึกไม่ดี
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ขอ คุยกับทางคลินิกก่อนละกันเนาะ
ได้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปนี้ไป
โอเค
แล้วก็ส่งให้เขาดูว่าเคสเนี้ยมันจะใช้ระยะเวลาลบกี่ครั้งอะไรยังไงแต่เท่าที่พี่ดูแล้วพี่ว่ามันคงไม่ใช่ปัญหาหรอกเพราะว่า
ได้ค่ะ ใช่เพราะมันเป็นแค่เส้นๆเอง
แต่มันก็ชัดอยู่นะ
ชัด
หมายความว่ามันก็
ดำอยู่ดำอยู่ใช่ใช่ใช่
แน่นอยู่เหมือนกันนะ โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่คุยกับทางกังนำก่อนละกันแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวเรานัดเจอกันที่คลินิกถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราว่างพอดีนะแล้วเราพร้อมที่จะลบอะ
ได้ค่ะ โอเค ได้ค่ะ
ร้านอยู่นี่ วันนี้แต่งตัวสวยเลยนะ ฮะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ไม่ได้มาถ่าย TikTok ไปถึงละ
ถึงแล้ว
แล้วเราก็จะลาจากรอยนี้แล้วเราก็จะไม่เครียดต่อไปสัญญา
ใช่ สัญญา
โอเคมา เย่อ่ะตอนนี้อยู่ที่กังนำคลินิกไปลุยต้องทายาชาก่อนประมาณ 45 นาที เป็นไงแบมทายาชาเรียบร้อย
ใช่แต่ยังนะยังไม่รู้สึกชาเลย
ยังไม่รู้สึกชาคือทาทิ้งไว้เนี่ยประมาณ30 นาที
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
นิดหน่อย เยอะเลยไม่นิดหน่อย
แต่มั่นใจว่าทนได้ละเพราะว่าพา
พี่
<laughs> จริงๆพาเจ๋งมาเจ๋งก็แบบสบายๆจริงๆแล้วเนี่ยสีโทนอย่างเงี้ยสีโทนดำอย่างเงี้ยเอาออกง่ายคืออย่างงี้จะเล่าให้ฟังก่อนอ่ะเอ้ยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวโทษนะ อันนี้ที่เราเคยเล่าให้พี่ฟังนี่หว่ารอยสักไอ้ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่อันนี้
เฮ้ยเท่ว่ะ
มันจะแบบออกแนวมุ้งมิ้งเพราะว่าตอนนั้นอะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา
เออ
แล้วคือไม่รู้เป็นไรเหมือนแบบสมองมันแบบปั่นป่วนอะ
เออ
เลยความ dark หายไปเฉยเลย
ก็เลยกลายเป็นมุ้งมิ้งเฮ้ยแต่
<laughs> ที่เดียวเลย
พี่ชอบระวังงานว่ะสวยมากนี่คือมาพร้อมกันหมดแล้วป่ะเซตนี้
ใช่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 แล้วก็หลับด้วยนะคือเราออกมาจากโรงพยาบาลนะหมอให้กินยาตรงเวลาเนาะกินยาหลับตบตบหัวตบหัวช่างเจ็บหลับ
เออ เออ เอาเหรอ อ๋อแต่ตอนนั้นคือเจ็บ
สักอยู่ใช่แต่หลับแต่หลับหลับเออ
แล้วก็ตบหัว คือเจ้าเครื่องนี้สามารถเขียนผลการรักษาได้ดีเลยนะในเรื่องของการกำจัดเม็ดสีรอยแผลเป็นนอกจากนี้ไอ้เครื่องพิโกเวเนี่ยนะยังช่วยกระตุ้นสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวอีกด้วยซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพทำให้ผิวเรียบเนียนแม่ไอ้เครื่องนี้มันสุดจริงๆว่ะคุ้มค่าจริง13 ล้านบาทนะสุดยอดและที่สำคัญที่สุดนะพอเรายิงเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ต้องพักฟื้นเลยนะแล้วไม่ทิ้งรอยแผลเป็นด้วย
เฮ้ย
แบมไปเล่นกีฬาได้เลยอ่ะ
แจ๋ว <laughs> แจ๋ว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 
เอ้ยจ๋าไว้ล่ะโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวก่อน
โอเค
ถ้าเกิดว่าทนสักได้ลบก็ต้องทนได้
อ๋อ
จริง เอาละเว้ย ตื่นเต้นแทนทุกครั้ง
มีอะไรให้จิกแทนเลย
อย่าจิกพี่แล้วกัน
อืม
เดี๋ยวนะ
เจ็บ
ชนหน่อยชนหน่อยสู้ๆไว้
โอ้โห ของจริงของจริงของจริง
โอ้จริงจริง
ของจริงของจริง
นี่ตาเสร็จไปข้างกันนะ เสร็จไปข้างหนึ่งนะ นี่วันหลังเปลี่ยนเลย เวลารู้สึกดาวๆมาลบไป โอ้ยไม่ไหว ชนหน่อยชนหน่อย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เร็วเปล่า
เร็ว โอเคอย่างนี้พอไหวได้
เอวอ่ะ นี่ถ้าลบมีทั้งหมดทำไงเนี่ย
ไม่ ไม่
เนี่ยเมื่อกี้เอาจริงนะพี่ว่า2 นาทีเอง ประมาณ
ใช่เหรอ
จริงๆ2 นาที2 นาที
<laughs> มันต่อ
เนี่ยความรู้สึกเรามีความรู้สึกว่าไง อันนี้ความรู้สึก
มัน มัน
กับสักต่างกันยังไง
คืออันเนี้ยมันเจ็บไหมเจ็บแต่คือมันไว พอด้วยความที่มันไวอ่ะมันก็เลยดูแบบมันความเจ็บซอฟต์ลงใช่แต่ถ้าสักมันนานไงนึกออกไหม
แป๊บเดียว เนี่ยเดี๋ยวไปรับยาใช่ไหมแล้วเขาก็จะบอกว่าจะต้องรักษายังไงบ้างเดี๋ยวเขาแปะเนี้ย
อืม
แล้วก็ห้ามโดนน้ำ24 ชั่วโมงแค่นี้เองสบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกรอบ
พอลองกันดิ ให้พอที่พอลบเดี๋ยวหนูมาเลยเดี๋ยวหนูลงแขนเลย
โอ้โห
ถ้าพี่พอลบอ่ะ เดี๋ยวนั่งข้างกันเลยเนี่ยหมอสองคนเดี๋ยวเอาทั้งแขน
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ partner ของเรากังนัมคลินิกนะเพราะอย่างที่ผมบอกไปนะว่า Tattoo Saint เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราว ของนักบุญรอยสักของช่องเราเนี่ยแหละเพราะคนเนี่ย DM มาเยอะมากเกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวมันหลุด
ฉะนั้นก็เราก็จะมี partner เนี่ยทุกคลิปเลยนะแล้วก็คลิปนี้ขอบคุณมากๆเมื่อไหร่ที่เราจะมาเรื่องราวของการลบรอยสักเนี่ยกังนัมคลินิกถือว่าเป็น partner ที่ดีของเรามากๆเลยนะครับเราก็พามาเนี่ยหลายคนแล้วเจ๋งเองก็มาที่นี่แล้วพอลบหายเสร็จปุ๊บนี่ก็ไม่ต้องไปคิดมากนะ
โอเค
ถือว่าพวกเราเองก็สามารถช่วยให้น้องนี่กลับมามีความสุขได้อีกครั้งนึงสู้ๆต้องมาอัปเดตกันต่อนะ
ขอบคุณค่ะพี่ปอ โอเคค่ะ
โอเคไปเดี๋ยวไปรับยา
โอเค
กลับบ้านได้นอกจากน้องแบมแล้วนะครับคนทางบ้านนะชาว brother ของเรา sister ด้วยนะครับสามารถจะมาลองลบรอยสักกันได้นะครับไซส์นี่กังนำเขาจัดให้นะ2 นิ้วทาบนะครับแต่มีข้อแม้นิดนึงนะครับต้องเป็นคนที่ไม่เคยรับสิทธิ์นี้มาก่อนนะครับรอยสักได้แผลเป็นได้จัดให้เลยนะวิธีการง่ายมาก add เข้ามาเลยครับ Line แอดกังนำคลินิกนะครับแล้วก็เจ้าที่เขาจะตอบกลับแล้วก็ตามสาขาที่ผมขึ้นให้ตามนี้เลยนะขอบคุณมากๆเลยนะ partner ของเราในครั้งนี้ถือว่าพวกเราได้ร่วมทำบุญด้วยกันเนาะทำให้เรามีความสุขตัดความเศร้ามันทิ้งไป Tattoo Saint นักบุญรอยสักโย่
เดี๋ยว
<laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวไปรับยา และนี่ก็คือคอนเทนต์แรกของเรานะครับ ก็ขอให้น้องแบมเนี่ยหายเร็วๆนะครับ ยังไงเดี๋ยวพวกเราก็จะอัปเดตกับเรื่องราวของน้องแบมเรื่อยๆนะ ให้คุณได้รู้ว่าตอนนี้อาการเขาเป็นไงบ้าง มันก็เป็นสิ่งเล็กๆ ที่พวกเราอ่ะสามารถช่วยน้องแบมได้ ใครที่มีปัญหา Tattoo Saint นักบุญรอยสักช่วยคุณได้ แค่ DM มาหาเฮียนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับ ฝากกด subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ